มาขึ้น มาจบแถวที่9กันนะคะที่เข็มที่ย่าอยู่นี่ก็คือเข็มที่แถวที่9 <coughs> เราจะมาขึ้นแถวที่10กันค่ะจบแถวที่9ขึ้นแถวที่10ตรงตาสับปะรดพอดีเลยนะคะ ตาสับปะรดก็ขึ้น โซ่1โซ่2โซ่3สับปะรดตาที่1 1 2 3สับปะรดตาที่2นี่คือแถวที่10นะคะ จะมีตาสับปะรดแค่2ตา แล้วก็ตรงนี้นะคะตรงนี้นะเราจะขยายเพิ่มเพราะฉะนั้นเมื่อกี้โซ่5เราจะขยายตรงนี้เพิ่มตรงนี้ก็ต้องไม่5แล้วนะคะต้องเป็นโซ่4 1 2 3 4นี่คือแถวที่10จะเป็นแค่โซ่4แล้วก็ตรงนี้ก็2หลักนี้ก็ลงปกติลงบนหลักนะคะลงบนหลักค่ะ แล้วตรงนี้แหละเพิ่มจากโซ่2เป็นโซ่3นะคะแล้วตรงนี้2หลักให้ใส่เข้าไปให้ได้4หลัก นะคะให้ใส่เข้าไปให้ได้4หลัก ก็คือหลักละ2ละ2เพราะเราจะเริ่มขยายมันขึ้นแล้วนะคะ ก็ได้4หลักปั๊บฝั่งขวาโซ่3ฝั่งซ้ายก็ต้องโซ่3นะคะถึงจะเท่ากัน3แล้วก็ลงตรงนี้บนหลัก2หลักเหมือนเดิม พอ2หลักเมื่อกี้ฝั่งนี้โซ่4ฝั่งนี้ก็ต้องโซ่4นะคะ โซ่4แล้วก็มา x ที่ตาสับปะรด1 2 3 x ต่อก็ได้ตาสับปะรดที่1 1 2 3ตาสับปะรดที่2แล้วก็โซ่4บนแล้วนะคะลูกบนแล้วนะ ก็บน2หลัก ก็ลงปกติ ลงปกติ โซ่3 1 2 3 2หลักนี้ให้ลง4ให้ลงให้ได้4หลัก จะมาเว้นตรงนี้แหละค่ะโซ่3อันนี้ก็2หลักก็บน2หลักปกติเลย อันนี้คือเริ่มต้นค่ะก็วนอย่างนี้เลยนะคะแถวที่10นี้ ตรงนี้เป็นโซ่4ตรงนี้เป็นโซ่3นะคะมีโซ่4กับโซ่3เท่านั้นเองแล้วก็ตรงนี้ก็ปกติเดิมตรงตาสับปะรดก็เป็น3แล้วก็ x แล้วก็3วนไปค่ะนะคะจะมาเจอกับย่าตรงนี้ มาขึ้น มาจบแถวที่9กันนะคะที่เข็มที่ย่าอยู่นี่ก็คือเข็มที่แถวที่9 <coughs> เราจะมาขึ้นแถวที่10กันค่ะจบแถวที่9ขึ้นแถวที่10ตรงตาสับปะรดพอดีเลยนะคะ ตาสับปะรดก็ขึ้น โซ่1โซ่2โซ่3สับปะรดตาที่1 1 2 3สับปะรดตาที่2นี่คือแถวที่10นะคะ จะมีตาสับปะรดแค่2ตา แล้วก็ตรงนี้นะคะตรงนี้นะเราจะขยายเพิ่มเพราะฉะนั้นเมื่อกี้โซ่5เราจะขยายตรงนี้เพิ่มตรงนี้ก็ต้องไม่5แล้วนะคะต้องเป็นโซ่4 1 2 3 4นี่คือแถวที่10จะเป็นแค่โซ่4แล้วก็ตรงนี้ก็2หลักนี้ก็ลงปกติลงบนหลักนะคะลงบนหลักค่ะ แล้วตรงนี้แหละเพิ่มจากโซ่2เป็นโซ่3นะคะแล้วตรงนี้2หลักให้ใส่เข้าไปให้ได้4หลัก นะคะให้ใส่เข้าไปให้ได้4หลัก ก็คือหลักละ2ละ2เพราะเราจะเริ่มขยายมันขึ้นแล้วนะคะ ก็ได้4หลักปั๊บฝั่งขวาโซ่3ฝั่งซ้ายก็ต้องโซ่3นะคะถึงจะเท่ากัน3แล้วก็ลงตรงนี้บนหลัก2หลักเหมือนเดิม พอ2หลักเมื่อกี้ฝั่งนี้โซ่4ฝั่งนี้ก็ต้องโซ่4นะคะ โซ่4แล้วก็มา x ที่ตาสับปะรด1 2 3 x ต่อก็ได้ตาสับปะรดที่1 1 2 3ตาสับปะรดที่2แล้วก็โซ่4วนแล้วนะคะลูกวนแล้วนะ แถวที่10ก็มีแค่นี้นะคะลูกนะคะ ก็นี่นะคะตรงจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะเมื่อกี้ ก็คือ ต่างกันใช่ไหมคะอันนี้คือ เอาย่าใส่ตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆว่านี่คือจุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นฝั่งนี้ยังเป็น6หลักอยู่นะคะ ฝั่งนี้แยกเป็น10หลักแล้วนะคะแล้วเหลือตาสับปะรดแค่2ฝั่งนี้ก็เป็น3นะคะฝั่งนี้ยังเป็น3อันนี้คือเริ่มต้นค่ะก็วนอย่างนี้เลยนะคะแถวที่10นี้ ตรงนี้เป็นโซ่4ตรงนี้เป็นโซ่3นะคะมีโซ่4กับโซ่3เท่านั้นเองแล้วก็ตรงนี้ก็ปกติเดิมตรงตาสับปะรดก็เป็น3แล้วก็ x แล้วก็3วนไปค่ะนะคะจะมาเจอกับย่าตรงนี้ มาต่อนะคะ แถวที่10แถวที่10ชนแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นแถวที่ย่าจะขึ้นแถวที่10ชนไว้ก่อน นะคะ ทีนี้ขึ้นแถวที่11 1 2 3ทำตาสับปะรดจะเหลือตาสับปะรดแค่1ตาเท่านั้นนะคะแถวที่11ค่ะ ได้ทั้งหมด4กลุ่มกลุ่มละ3 1 2 3แล้วตรงนี้3 3 3แต่หัวท้ายต้องเป็นโซ่4นะคะ1 2 3 4อันนี้ก็ทำ ตาสับปะรดจะเหลือตาสับปะรดตาเดียวแล้วนะคะจะปิดแล้วนะ สับปะรดจะปิดหัวแล้วนะคะเดี๋ยวแถวต่อไปแถวที่12นี้ปิดหัวทันทีเอามาดูอีกรอบหนึ่งค่ะโซ่3โซ่4นะคะ2หลักรวบ หลักเดียว รวมเป็น3 1 2 3หลักเดียว2หลัก บนหลักเดียวกัน ไม่รวบนะคะตรงนี้พูดผิด แล้วก็1 2 3 2หลักบนหลักเดียวกัน อีกหลักหนึ่งค่ะ แล้วก็หลักสุดท้าย ได้3กลุ่มแล้วนะคะ ก็โซ่3ค่ะ ก็ต้องเป็น1หลัก อีก2หลักบนหลักเดียวกัน2 3และระหว่างนี้ก็เป็นโซ่1โซ่2โซ่3โซ่4 x ทำตาสับปะรด1 2 3 x 1 2 3 4แล้วก็ไปขยายใบ2หลักบนหลักเดียวกัน2หลักบนหลักเดียวกันแล้วก็หลักที่3นี่ค่ะ นี่นะคะ พอเราจบเราจะได้ตัวไอ้สับปะรดนี้แค่ เหลือแค่1เท่านั้นนะคะ1ตาแล้วก็โซ่4ลง3หลัก โซ่3ลง3หลักโซ่3ลง3หลักโซ่3ลง3หลักโซ่4แล้วก็ไปค่ะวนไปเลยนะคะ วนไปเดี๋ยวมาเจอย่า จบแถวที่11ขึ้นแถวที่12ค่ะ เอาแถวที่12นะคะ แถวที่11ก็จะชนแล้วนะคะ นี่ตรงนี้นะคะแถวที่12ย่าจะขึ้นตรงนี้เลย ก็จะปิดหัวสับปะรดนะคะ ตรงนี้ก็ยังคงเป็นโซ่4 2 3 4ปิดค่ะปิดหัวสับปะรดเลย ไม่มีตาแล้วนะคะ1 2 3 4คราวนี้นะคะก็จะมาแยกใบนะคะช่วงใบเนี้ยอันนี้เป็น4กลุ่มกลุ่มละ3ต่อไปก็จะเป็น4กลุ่มเหมือนเดิมแต่กลุ่มละ4นะคะ ก็อันนี้ค่ะนะคะ แยกตรงนี้เลยค่ะแยกตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกเป็น2 3 4ปกติค่ะ3 4แล้วตรงนี้โซ่ก็จะเหลือโซ่2เพราะเราขยายมาเยอะแล้วนะคะก็จะต้องเป็นโซ่2เดี๋ยวมันจะมีขยายตรงกลางอีก นั้นตรงนี้ก็เป็นอันนี้ก็ลง หลักที่1หลักที่2ลงปกติ1 2หลักที่3เนี่ยนะคะ3 4ร่วมกันนะ3 4ก็จะขยายตรงนี้อีกนะคะโซ่1โซ่2แล้วทำหลักลงตรงนี้นะคะ ทำหลักลงตรงนี้ ทีนี้แถวที่12ย่าก็ ถักหมดแล้วนะคะ4หลักนะคะ4กลุ่มมี4หลักแล้วก็มีพอ1คอตรงกลาง เราจบแถวที่12นะขึ้นบนหลักนี้เลยนะคะโซ่1โซ่2โซ่3เอาตัวแรกให้เป็นโซ่4จะได้เอาไว้เวลาดึงผ่านแล้วก็ลงในหลักนี้นะคะ4หลักเหมือนเดิมพอ1คอ4หลักเหมือนเดิม2พอได้4แล้ว ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขยายช่วงหลักนี้เป็น3เพราะฉะนั้นตรงนี้2เราลดเหลือ1นะคะ ลดเหลือ1แล้วก็ลง4หลักเหมือนเดิม นะคะ4ทีนี้ตรงนี้แหละเราจะ1เพิ่มเป็นแต่โซ่2เพิ่มเป็นโซ่3แล้วก็ลงพอ1คอบนหลักเหมือนเดิม นะคะ ลงพอ1คอบนหลักเหมือนเดิมแล้วตรงนี้ก็เป็นโซ่1โซ่2โซ่3แล้วก็นี้ก็มาลง4หลักเหมือนเดิมตรงนี้ลงเหมือนเดิมค่ะ4แต่ว่าเปลี่ยนแปลงตรงโซ่1 2 3 4ตรงนี้อันนี้เป็นโซ่1เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็เป็นโซ่1แล้วก็ นี่ก็เป็นลงตามเดิม4หลักบน4หลักนะคะ
นี่คือสิ่งที่คุณชัยวัฒน์ต้องมาเคลื่อนไหวก่อนที่มันจะ
3
เป็นโฉนด
ใช่ครับ
โอเค นอกจากเขาใหญ่ตอนนี้ข้อมูลที่มีอุทยานเอาเฉพาะอุทยานก่อนก็ได้เนี่ยทั่วประเทศ
4 ทีนี้มาถึงตรงนี้สำคัญแล้วนะคะ เราจะปิดหัวสับปะรดด้วยโซ่5 1 2 3 4 5แล้วตรงนี้ก็ลงตามเดิมเหมือนเมื่อกี้ที่ย่าทำไว้นะคะ
คล้ายๆลักษณะนี้เลย
ตามเดิมค่ะ1หลัก
56,000 กว่าไร่ตอนนี้เฉพาะ 43 แห่งนะ ยังเหลืออีก 100 กว่าแห่งที่ยังไม่ได้แจ้งมา
2 หลัก
อันนี้ของอุทยานนะครับไม่เกี่ยวกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซึ่งคนละเขาก็ตรวจ
3หลัก
กว่าไร่
4หลัก
เป็นความผิดปกติในระยะ
โซ่1ค่ะแล้วก็ลง4หลักเหมือนเดิม
การแปลงโครงการนี้เลย ข้อหานี้แน่นอน คุณธนาดล
4ตรงนี้เว้น1 2 3เพิ่มเห็นไหมคะตรงนี้2ตรงนี้2พอมาแถวนี้ตรงนี้1ตรงนี้3ก็เท่าเดิมค่ะลูกนะคะเท่าเดิม ไม่มีอะไรแตกต่าง นี้ก็ลง4หลักเหมือนเดิมนะคะ
ไม่สามารถมาถือครองได้ และก็ไม่สามารถซื้อขาย
4ตรงนี้3แล้วตรงนี้ก็ต้องเหลือ1นะคะแล้วก็4หลักบน4หลักเหมือนเดิมค่ะ1
แต่ตกสู่ทายาท
2
ที่คุณชัยวัฒน์บอกพยายามจะบอกว่าที่เขาใหญ่เนี่ยไร่ละ30 ล้าน
3
จริงมันไม่ใช่ว่าพอครอบครอง5 ปีครบปุ๊บไปขายแล้วได้
4นี่ก็ปิดหัวด้วยโซ่5 1 2 3 4 5นะคะ ลายก็จะเริ่ม อันนี้เป็นแถวที่13แล้วนะคะ4หลักเหมือน4กลุ่มเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแปลงตรงโซ่นะคะ คือขนาดโซ่เท่าเดิมแต่ว่าเปลี่ยนการเว้นนะคะตรงนี้2 2 2 2อันนี้1 3 3 1มันก็ยังเป็นเท่าเดิม แถวที่13นี้ก็ไม่มีอะไรยากนะคะก็ทำไปค่ะ คราวนี้ก็มาเริ่มแถวที่14นะคะแถวที่14ย่าก็จะขึ้นต้น โซ่2โซ่3นะคะ แล้วจะทำการรวบตรงนี้นะคะจะทำการรวบหลัก ก็จะให้เป็นหลักเดียว1หลักนะคะ2หลักที่2ก็ลงปกติลงไป หลักที่3ส่วนหลักที่4ก็ลงบนโซ่1ค่ะ บนโซ่1นะคะเราจะลดหลัก หลักที่5ลงตามปกติไปค่ะ6ก็ปกติ ส่วน7นี่นะคะจะรวบ7กับ8ให้เหลือหลักเดียวเป็นหลักที่7ยังไม่ดึงนะคะรอ2หลักรวบค่ะ นะคะก็ใบก็จะเริ่มงุ้มเข้าแล้วนะคะ ใบก็จะเริ่มไม่บานขึ้นไปละจะงุ้มลงได้7หลัก โซ่1โซ่2โซ่3ตรงนี้แหละค่ะที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือจะทำตัว V บนพอ1คอตัวนี้นะคะ ตัว V ก็คือ เว้นด้วยโซ่4โซ่3ค่ะโซ่3โทษทีลูกแล้วก็ลงอีกขาหนึ่งค่ะ ลงอีกขาหนึ่ง ได้ตัว V แล้วนะคะ แล้วก็1 2 3แล้วก็มารวบหลักที่1กับหลักที่2รวบนะคะ ดูให้ชัดเจนตรงนี้ นะคะ รอค่ะ รวบ1หลัก 2 3 4ลงในโซ่1 5ลงหลักถัดไป6ก็ลงหลักถัดไป ส่วนหลักที่7นี่รวบนะคะรวบ7 8รอ รวบค่ะ ไหมคะ ใบก็จะเริ่มงุ้มเข้าแล้วตรงกลางก็จะเป็นขยายตรงนี้ก็จะเป็น ลูกสับปะรดนะคะจะเริ่มเป็นฐานของลูกสับปะรดก็ต่อไปเหมือนเดิมแล้วค่ะ นะคะอันนี้ก็รวบนะคะ ทำไปค่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอย่าตรงจุดเริ่มต้น นะคะมาเจอย่าตรงจุดเริ่มต้น